จิงจกมาดูจิงจกพี่น้องคะ่ะจ้าเอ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 จิงจกลูกจิงจกจ้าเอจ้าเอจ้าเออยากเข้ากล้องไหมครับอยากเข้ากล้องไหมตัวเมียตัวผู้น้อนี่ เลขเลขอะไรดีวะบอกเลขหน่อยสิจ้าเอจ้าเอจิงจกน้อยหาทางห้าหมองนอนจ้าเอจ้าเอเอเข้ากล้องเข้ากล้องโอ้โอไปเลยไปเลยไปแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ่ะไปแล้วคะ่ะไซส์ไซส,ส,ส์วะจ้าเอโอกระโดดนี่น้ำนี่คะ่ะน้ำนี่คะ่ะนี่จิงจบน้อยอเอาทัสท์เป็นยัง chi chột nói, ê, tôi là sao bên nhà quá chi chột nói, CPHA muốn non tăng say ê, tôi là sao bên nhà hòa. Thái chi chột có bên trắng xì, không, bên nhằng bên, bên chột, เด้อไม่ใช่ตกกุก๊กแกจิงจกจิงจกเด้อไม่ใช่ตกกุ๊กแกจิ้งจกเอ้ยดนตาดำดำดูขามีสีขาอู้แต่แต่ขาฝังนี้เป็นอะไรวะน้องพี่น้องขาดูขาจิงจกฝังนี้เป็นอะไรวะโอ้ขาจิ้งจก จกเป็นอะไรวะีน่นาะขาจิ้งจกโอ้จิ้งจกเป็นอะไรวะตาดำดำแต่ขาพิการข้างหนึ่งนะคิดว่านะคะเนะแม่นว่าจ้ะขาเนี่ยเป็นจังสี่จะมากระโดดใส่เดอ้อชิตกใจสีเอาลงยูทูบค่ะไว y ออกอะไรเนอน้องจิ้งจก จริงจบจ้าจริงจบจริงจบจิงจบเด้อจิงจบจิงจบโอ้ยมาเร็วมาเร็วมาแล้วซ่ำนี้ล่ะพี่น้อง